ความพยายามบ่เคยทำลายผู้ใดอีหลีค่ะพี่น้อง มื้อนี้เราก็ต้องบอกว่าเราสองคนนะคะสำหรับสาวเนยอีสานขับข่าวกับทางยายสิทธิ์
ค่ะ เอซีแปด
แปดหลอดนะคะก็มาขอแสดงความยินดีกับน้องอ๊ะอายสกุณาพรค่ะพี่น้อง
หลอดค่ะ ค่ะ โอ้โฮ สาวเนยก็ขนลุก ขนลุกจริงนะพี่น้อง
ใช่
ดีใจแฮงอีหลีพี่น้องขาที่สาวน้อยคนเก่งของเราโอ๊ย
คือ อืม
สาวเนยเขาบอกว่าถึงจะเว้าแน่โอ๊ย
ดีใจทุกอย่าง
ขนลุก <laughs> อ้าวจริงค่ะ
ดีคนขี้ลุกอีหลียายสิทธิ์พี่น้อง
เพราะว่าปลื้ม
คือเราที่เราพูดก็คือเราปลื้มเพราะว่ากล้าบอกเต็มปากว่าสาวเนยกับยายสิทธิ์เนี่ยทำข่าวอ๊ะอายมาตั้งแต่วันแรกที่น้องเข้ามานะคะจนฮอดซุมื้อนี้ปี
วันแรกจริงๆพี่น้อง ปีกว่าๆค่ะ
กว่าๆ เราเห็นทุกพัฒนาการของน้องค่ะพี่น้อง ไม่ว่าจะเป็นพัฒนาการตั้งแต่วันแรกที่ไปรับอยู่ป่ามันจนถึงทุกวันนี้น้องผ่านอะไรมาบ้างแล้วอ๊ะอายเป็นศิลปินเด็กที่แบบว่า
ค่ะ
เก่ง
เก่งแรง
เก่งอีหลีแล้วเป็นคนที่บอสเอามาปั้นเนาะบอสนกบอสหนูก็เราก็ต้องยอมรับในผู้ปั้นนำ
ค่ะ อืม แม่นค่ะเก่งแรงอีหลี
แม่นค่ะ
บ่จั่งว่าสาวเนยเว้าถึงป่ามันข้อยเห็นภาพแรกที่น้องอ๊ะอายแล่นเข้ามากอดพ่อจ๋าเลยเดะสาวเนยข้อยแฮ่งขนลุกแรง
ใช่ค่ะ
คือทุกมื้อนี้ที่เรามาเว้ามื้อนี้ก็คือเป็นความภาคภูมิใจของเราซึ่งเป็นแฟนคลับ เอฟ ซี ของสาวน้อยคนนี้
อ่า
แล้วน้องเดินมาถึงจุดนี้มาถึงมาถึงความสำเร็จทุกมื้อนี้พี่น้องทำให้เราแบบปลาบปลื้มแรง
อ่าเราปลาบปลื้มแทนพ่อแทนแม่แทนย่า
จริงๆน้ำตาสิไหลอีหลีพี่น้องสำหรับเรื่องนี้
แม่นค่ะพี่น้อง เพราะว่าเนี่ยทางบอสนกพงศกรเนี่ยมีการมาโพสต์ถึงน้องอาอายสกุณาพรนะคะ
ค่ะ
ในวันนี้นี่แหละบอกว่า ยินดีกับลูกจ๋าและครอบครัวย่าลำ
อืม
ซื้อที่ดินติดถนนใหญ่สองที่แล้วครับ คือเราไม่ทราบมาก่อนว่าซื้อนะ
บ่รู้ค่ะ หัวแต่รู้อีหลีนี่บ่แม่นว่าสิมาแกล้งปั้นหน้าตื่นเต้นเด้อพี่น้องตื่นเต้นจริงๆ
อ่า สองที่แล้วอ่า แม่นค่ะ เราไม่รู้จริงๆนางเอกเงินล้านของของแท้ลูกพ่อเก่งมากๆรักหนูนะครับ
ค่ะ อืม
นี่คือโพสต์ถึงน้องอาอายสกุณาพรค่ะ
อืม ค่ะ
หลังจากที่โพสต์ออกไปนะคะเชื่อว่าหลายๆคนมาแสดงความยินดีมากๆเลยค่ะสำหรับอีหลาคนนี้เพราะมันเป็นความภาคภูมิใจเนาะ
แน่นอนค่ะแน่นอน ค่ะ
อ่า
หลายคนจั่งเราสองสาวสองสาวเนยสาวสิทธิ์นี่ก็ได้มามีโอกาสมารวมตัวกันพี่น้องเพราะว่ามาแสดงความยินดีกับสาวน้อยคนเก่งของเราเนาะสาวเนย
ค่ะ ใช่ค่ะ คือเก่ง
เก่งอีหลีสามารถ
เก่งแล้วน้องเป็นคนที่ว่าด้วยความที่น้องอ่ะ บางคนเคยมันมีดราม่าว่าคือบ่เห็นได้หยัง
อา
ช่วงแรกๆที่ว่าบอสอมเงิน
เออ
สมัยนู้นเนาะ
แม่นสาวเนย
คือเขาเราไม่ทราบกับเขาไงว่าเขาเก็บไปทำอะไรนี่คือสิ่งที่ได้
นี่แหละนี่แหละ นี่แหละสิ่งที่พ่อจ๋าทำให้ลูก
ใช่
เห็นหรือยังว่าความรักที่พ่อจ๋าพงศกรมีแต่ความปรารถนาดีให้ลูก
แม
ก่อนห่น้านั้นก็บอกว่าเรื่องเงินเนาะเป็นประเด็นแหน่อยู่เดะตอนน้องอ๊ะอายมาใหม่ๆอะ
น ค่ะ เป็นช่วงแรกๆนะประเด็นเรื่องเงินเลยนะคะเพราะว่าน้องได้เงินหลาย
อาแต่พ่อจ๋าก็ยังนิ่งอยู่ไม่ไม่ออกมาพูดอะไรมาก
ใช่
เนี่ยพี่น้อง
อ่ามันก็ความยินดี
อา
ที่ติดถนนใหญ่บ่แม่นถูกๆค่ะพี่น้อง
โอ๊ย บ่แล้ว
ไม่ใช่ถูกๆนะคะบ่แม่นไร่ละหลักโลหลักล้านติถนนใหญ่
โอ๊ย ล้านกว่าสาวเนยแต่บ้านนอกเรานี่แถว
ใช่
ตีนบ้านเรานี่เพิ่นขายไร่ละล้านพู้นเดะนั่นน่ะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวก่อนเราสิไปส่องความเคลื่อนไหวอาอายเนาะเราสิพาเบิ่งอ่าคอมเมนต์ของทาง
อืม
เอฟ ซี ก่อน เพราะว่า
ค่ะ
เอฟ ซี ก็ดีใจบ่แพ้กับเราเลยนะคะ
ค่ะ
เอฟ ซี นะคะมีการบอกว่าในขนาด เอฟ ซี ยังดีใจน้ำตาไหลขนาดนี้
จริงค่ะ
พ่อจ๋าคงจะดีใจภูมิใจในตัวลูกสาวมากๆเลยใช่ไหมคะ
อืม
ยอมรับว่านางนี่เก่งจริงๆ เออแล้วก็บอกว่า
จริง
ถ้าขาดคนให้โอกาสเนี่ย ขาดคนสนับสนุนพาสร้างเนี่ย นางก็คงยากที่จะเติบโตได้ขนาดนี้
อันนี้ก็จริงอีกนะ
มันคือความจริงนะอาไอ
ความจริงเลยค่ะ
อาไอค่ะเนาะมีบอลหนุบอลหนู
ก็น้องก็บ่รู้สิอยู่
เดี๋ยวนี้ปัจจุบันก็คือสิอยู่บ่ได้ว่าดูถูกเด้เนาะอยู่หม้องเก่า
อา ก็อยู่หม้องเก่าแหละสาวเนยบ่มีผู้ใดไปดึงขึ้นมาเบิ่งเราแหน่นี่ตั้งแต่เกิดมาเราก็อยู่หม้องเก่านี่บ่มีผู้ใดมาดึงเรา
แม่น เออ ก็ก็คือสิแบบว่า
เออ
เรียนตามประสาเด็กน้อยบ่มีเงินก็ก่อสร้างต่อไปจั่งซี้ค่ะพี่น้อง
แม่นค่ะ อ่าทำงานอยู่กับญาติแต่ก็สู้ดิ้นรนใช้ชีวิตเหมือนเราปกติเออ
อ่า ใช่ค่ะบารมีพ่อนกบวกความขยัน
อืม
พรสวรรค์เด้อขอให้อีหลาเนี่ยส่งผลงานให้กับพ่อพ่อแม่ทุกคนในทุกวันนะคะ
ค่ะ
เอฟ ซี เนาะก็สนับสนุนแล้วก็บ่ได้ว่าบ่ได้ว่าตะวันเฮา
ค่ะ
เอฟ ซี พากันน้ำตาไหลแซวซ่าพี่น้องในคอมเมนต์
จริงเมื่อกี้ยายสิทธิ์ขนลุกแล้วก็น้ำตาไหลจริงๆเพราะว่าเพิ่งจะเห็นข่าวอีหลีพี่น้องคะ
อ่า ไปอ่านได้เลยค่ะในคอมเมนต์มีแต่คนก็คือแบบว่ายินดีกับอาอายสกุณาพรด้วยนะคะในความสำเร็จอีกขั้นหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เชื่อว่าอนาคตขอบอกไว้ก่อนเลยว่ามีการสร้างบ้านแน่นอน
แน่นอนค่ะ ซื้อที่แล้วก็ต้องสร้างบ้านสาวเนยเพราะว่าพ่อจ๋าเพิ่น
อ่า
เพิ่นเฮ็ดให้อยู่แล้ว ลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนเพิ่น เพิ่นเว้าแต่ใด แต่ขอบอกว่าบอสนกนะสาวเนยก็สิบอกให้ว่า เพิ่นเป็นคนที่ อ่า เฮ็ดให้เห็นก่อนน่ะแหม ค่อยออกมาแสดง
จังมาเว้า
จั่งมาเว้านี่แหม
บ่แม่นว่าอั่น
ไม่ใช่ว่าพูดลอยๆอา
อ่าบ่ได้ว่าอั่นเพราะว่าได้เคยได้ยินเลาเว้าอยู่ว่าอาอายต้องมีบ้านมีรถมีที่ดินเป็นของเจ้าของ
อืม แน่นอนค่ะ
ถ้าจำบ่ผิดนะแต่โดนโดนพู้นเนาะ
ค่ะ เพราะว่าเพิ่นสิสานฝันให้ ให้เด็กน้อยผู้นี้
แม่นค่ะ
เพิ่นว่าจั่งซี้ตอนนั้นน่ะ
อ่าเพราะว่าอาอายน่ะมีก็บ่ได้ว่าแต่บอสนกบอสหนูดอกคันบ่มี เอฟ ซี น้องก็บ่มาฮอดซุมื้อนี้คือกัน
อืมแต่ขอยอมรับขอตบมือให้ เอฟ ซี ของน้องอ๊ะอาย
ใช่ค่ะ
สกุณาพร มีแต่แม่ๆคนที่น่ารักสาวเนย
แม่นตารักทุกคน
คือเป็นพลังบวกให้อีหล่า อ่า เป็นพลังบวกให้อีหล่าได้ทำงานแบบ
อ่า
อ่า เต็ม
ปกป้องทุกอย่างนะคะถึงอ่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับตัวอายนั่นแหละอ่าแล้วบัดนี้สิพามาเบิ่งโพสต์อาอายด้วยนะคะ
ปกป้องแม่น อืม ค่ะ
ในเมื่อวานก่อนที่บอสนกจะโพสต์อาอายได้มีการมาโพสต์
ค่ะ
ถึงอ่าพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี บอกว่าตั้งแต่เป็นศิลปินมาอีหลาได้รับความรักจากแม่ๆเยอะมากขอบคุณนะคะที่แม่ๆเมตตาหนูตั้งแต่หนูเข้ามาหนูไม่เคยอยากขอของอะไรใดๆจาก
ค่ะ
เอฟ ซี เลยนะเพราะว่าพ่อจ๋านี่คือสอนมาดีมากๆนะคะแล้วก็ย่าหนูก็คือสอนมาตลอดว่าไม่จำเป็นต้องไปร้องขออะไรจาก
อืม
เอฟ ซี อยู่นิ่งๆทำตัวน่ารักเดี๋ยวเขาก็เข้ามาเอง
อืม
ไม่ได้ไม่ได้เอ่ยถึงใครนะคะแค่เล่าให้ฟังค่ะเออประมาณนี้นี่แหละก็คือความน่ารักที่พ่อจ๋าย่าหนูสอนทำให้คนสนับสนุนน้องจนมี
อืม ค่ะ
ที่ดินสองผืนในปัจจุบันนี้
อายุ สิบสอง นะสาวเนย ตอนนี้สาวเนยว่าไง
โอ้โห
<laughs> สาวเนยว่าไง
อาอายยี่สิบสองสาวเนยยี่สิบสามสาวเนยมีหยังจักแนวอยู่พี่น้องเอ้
<laughs> นายพี่น้อง
ย อันนี้เฒ่าเคิงคนแหละ
ค่ะถือว่ายอมยอมรับอีหลีพี่น้องคะในความจริงสาวเนยยายสิทธิ์เคยเห็นเด้เคยเห็นอ่ามีผู้รู้ท่านหนึ่งออกมาอ่าคอมเมนต์ในในเพจใดเพจหนึ่งนี่แหละยายสิทธิ์จำไม่ได้เท่าไหร่หรอกว่าถ้าสามคนนี้อยู่ร่วมกันจะมีแต่ความเจริญความปังความเฮง
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ อ่า
คือบอสนุบอสนกกับอาอายเอออันนี้คือสิ่งที่ความเชื่อของไผของมันเด้อพี่น้อง
เอออันนี้ก็ความเชื่อของไผของมัน ค่ะ
เนี่ยตามที่เฮาเห็นมาเนาะน้องอาอายสกุณาพรก็เพิ่งจะเข้ามาอยู่กับพ่อจ๋าพงศกรกับปีกว่าๆ
ปีกว่า
อ่าความสำเร็จของพ่อจ๋าก็ปังเวอร์นะสาวเนย
โอ้เตรียมเปิดวงสอง
วงสองแล้วแล้วกำลังสิลงเสาเอกเสาโทบ้านราคาเกือบห้าสิบล้านห้าสิบ่ล้านอยู่บ่บูสาวเนย
ค่ะ บ้านอีก ใช บ้านกับบานอยู่แล้วยายสิทธิ์
อืมเนาะ
เออมันก็จะแบบนี้แหละคือเขาว่าบารมี
อืม
บารมีมันสมพงษ์กัน
ดวงสมพงษ์
มันอ่าดวงสมพงษ์กันเฮ็ดให้แบบว่าทุกอย่างที่ทำน่ะมัน
อืม มันลงโตไปหมด
มันมันมันลงโตมันรุ่งเรือง
อ่าเจริญรุ่งเรืองนั่นแหละพี่น้องถือว่าอ่าน้องอาอายสกุณาพรก็เป็นเด็กน้อยที่มีบุญมีวาสนาแล้วก็มาอยู่ถูกหม้องถูกที่เนาะสาวเนย
อา แม่นว่านอนสอนง่ายค่ะ
อืมว่านอนสอนง่ายทุกอย่างมันมีที่มีเวลาของของเขา
ใช่ค่ะ
ค่ะ นี่คือสิ่งที่ดีงามสำหรับน้องอาอายสกุณาพรพี่น้องขาจังใดก็ตามสร้างเชื่อมั่นว่าแม่ๆแฟนคลับ เอฟ ซี ของอีหลาน้อยน้องอาอายสกุณาพรยินดีกับข่าวนี้อย่างแน่นอนสาวเนยเฮาก็เช่นกันขอแสดงความยินดีกับสาวน้อยร้อยล้านของพ่อจ๋านะคะน้องอาอายสกุณาพรกะให้น้องจันรงความดีงามอยู่กับพ่อจ๋าเว้านอนสอนง่ายจังซี่ตลอดเนาะสาวเนยเฮาก็ดีใจนำอีหลีพี่น้องดีใจ
ค่ะ แม่นค่ะ อ่าอนาคตน้องนี่เป็นนางเอกระดับต้นๆแน่นอนค่ะอายุยี่สิบกว่าปีนี่ถ้าเบิ่งเลย
แน่นอนค่ะ ถ้าเบิ่งสาวเนยยายสิสิบ่เฒ่ายายสิสิรอเบิ่งความอ่ารุ่งเรืองของน้องอาอายสกุณาพรค่ะสำหรับคลิปนี้เฮาสองคนก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ <laughs> ค่ะ